มาดูวิธีหมักแป้งกันนะคะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ อัตราส่วน 650 กรัม น้ำ 650 กรัม ต่อแป้งสาลีตราดาวฟ้า 1 กิโลค่ะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 วันนี้เราทำแป้ง 4 กิโล เราก็จะใช้เกลือ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 3 4 เกลือประมาณนี้นะคะ ช้อนโต๊ะไม่ต้องเต็มนะคะ น้ำ 650 กรัมคูณ 4 นะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ ถ้าเราทำจำหน่ายแผ่นปอเปี๊ยะส่งนะคะ เราจำเป็นต้องใช้สารกันรานะคะ แต่นี่เราทำขายของเราเองวันต่อวันค่ะ ไม่ต้องใส่ เริ่มใส่แป้งนะคะ เทลงไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง จำเป็นต้องใช้ตราดาวฟ้านะคะ สาม หรือถ้าเป็นแป้งกระสอบ ต้องใช้ที่มีคำว่า all purpose flour สี่ อันนี้มือล้างสะอาดแล้วนะคะ ต้องใช้มือนวด เดี๋ยวเราจะนวด นวดไปเรื่อยๆ ค่ะ ถ้ามีเครื่องนวดแป้งก็ใช้ได้นะคะ เครื่องนวดแป้งที่เป็นเครื่องนวดมือนะคะ เครื่องนวดมือ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ถ้านวดเข้าที่แล้วแป้งจะเป็นยังไง